เฮ้ยเขาบีบแต่ใส่ปะ
ได้ยินด้วยเหรอ
หาเรื่องอะไรเหี้ย
เฮ้ยเขาพาไฟแดงสองไฟสองอันนี้แล้ว
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับจอดครับจอดครับ ไอโจจ่าโจ
ฮัลโหลครับคุณพาไฟแดงอ่ะ
เคลียร์เลย
ขอโทษครับ
ไฟแดงละพันนะครับ
ไม่มีตังค์เลยครับพี่
และมีอาหารหรือมีอะไรไหมมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างไหนพูดมา เดี๋ยวทางตำรวจจะ มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง
แล้วก็มีฉลาม
ลงรถมาก่อนครับคุย
ฉลามมาไว้ทำอะไร
เจ้าหน้าที่ครับลงรถ
ลงมาคุยครับลงมาคุยลงมาคุย
เจ้าหน้าที่ลงรถหน่อยครับ ลงรถได้ครับลงรถเชิญตามสบายไม่ได้เอารถไปครับ
ครับ
ไอ้โจคุย
ครับผมจะได้จดมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะ
มีปลาฉลามครับแล้วก็มีหมวก
ปลาฉลามผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่
ปลาฉลามพันธุ์อะไรครับ ไหนไหนลองกินให้ผมดูซิผมจะดูพันธุ์ว่ามันสงวนหรือเปล่า ขอดูหน่อยครับ อุ้ย
อันนี้ลูกฉลามเหรอ
หัวค้อน ลูกฉลามหัวค้อนลายจุด
ลูกฉลามมันอันนี้ยังไม่ผิดกฎหมายนะคุณ จ่าโจเพราะว่ามันเป็นยังเขา
ยังเด็กนะครับ
ใช่เขายังไม่พอเลี้ยง
แต่เอามันโอเคครับโอเคถือว่า อย่าเขาหลักอย่าทำอีกนะครับ
ครับ
คุณจะเอาเสาดาวเทียมมาใส่ล้อรถผิดกฎหมาย
โจ โคตรเหี้ยเลยมึงอะ เขาก็งงอ่ะไอ้เหี้ยว่าเหี้ยทำเหี้ยอะไรวะ ว่างเนอะ
รถเราส่งตำรวจญี่ปุ่นนะอีโวอ่ะเขาตำรวจญี่ปุ่นเขาใช้นะ
ติดหวอนะติดหวอ
ใช่ใช่ใช่เราส่งได้นะบอกก่อน
ไม่ส่งอ่ะได้รถอ่ะแต่ส่งที่
มึงก็ไม่ได้ส่งมึงก็ไม่ได้ส่งมึงก็ไม่ได้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโมฮอกม่วงมาเลยสัตว์
เดี๋ยวถ้าพี่ส่งนี้ในวัดนะเจอกันเลย
ไอ้พวก AFK นะ
แม่งยืนยังไงไม่ยืนอย่างนั้นเลยนี่ว่าไอ้เหี้ยตอนมาตอนแรกยืนยังไงแม่งวันตอนนี้แม่งก็ยังยืนอยู่อย่างนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ย
ยืนจะเกิดไปแล้วบ้าง AFK อ่ะ
ยืนจนแบบว่าไอ้บัตรล้นไปแล้วมั้งเพราะว่ายืน AFK มันได้ของแรกกาชานะไปประเด็นอ่ะ กับแรงเขียวของเราแล้วก็
รอเข้ามาคุยกัน
เจอกันที่ทางช้างเผือก
ลอยทีตอนรี
ทากว่าสุดแล้วกูไม่มา
เฮ้ย เชื่อคนเยอะว่ะไอ้โจคนเยอะคนเยอะ
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
โจตอนที่เคลียร์เลย
ฮัลโหลครับ ชื่ออะไรครับ คีโต มันไม่ยืนทำอะไรครับเนี่ย
รอประเทศลีครับ
ขอเงินหน่อยดิ
ผูกหัวได้คนรวย
ต้องให้บังคับเหรอ
ใช่
มันใช่ที่ยืนไหมครับมันผิดกฎหมายครับ
ฮะผิดกฎหมายอะไรเนี่ยหน้ากระ
มันยืนตรงนี้ไม่ได้ครับ
ทำไมครับเนี่ย
มันผิดกฎหมายครับ
ไม่ได้
มันผิดกฎหมายครับ
มันผิดกฎหมายยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวผมโทรถามผู้บังคับบัญชาการนะครับแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึง เออ เออเออเออ เออ
กูว่ากูเหนื่อย
ไอ้โจไอ้โจ
อันนี้มาผู้บังคับการถามว่าอันนี้มายืนทำอะไรครับ ครับโอเค ทางน่าจะยืนได้ครับโอเคแต่ข้างหลังอย่ามายืนแถวนี้นะ
ได้ครับ
ครับมันไม่ได้จริงๆโอเคครับ
เหี้ย มึงแม่ง ไม่เท่ดีว่ะ
ไอพี่มันต้องคือเขิมไงคุยกับผู้บังคับบัญชาโอ้ย ผู้บังคับบัญชาการ ชื่อไม่เรียกยากเหลือเกิน
เหี้ยเอ้ย ไม่ได้มาตบมึงนะเนี่ย
ลั่นฟ้าออกอ่ะ เนื้อเน้นๆนะ
โจมานั่งไม่ได้ แถวนี้เทศกิจอะดิโจ
เฮ้ยใครเก็บรถครับ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยเอา ไม่เห็นคือผมยืนมันต้องมารับบัตรไอ้นี่ก่อนนะครับบัตรจอดรถก่อนครับก่อนเขาจะเข้าไปวนเข้าไปจอดอ่ะ
แต่ค่อยค่อยค่อยพูดครับค่อยๆพูดครับไม่ต้องรีบครับ
ไม่ต้องรีบ คือมันต้อง
บัตรจอดรถอะไรครับ
บัตรจอดรถไงมันต้องรับก่อนต่อยไหมล่ะถ้าจะดูมีปัญหาขนาดเนี้ย
ขอโทษครับพี่
ฮะฟังเริ่มไม่โอเคแล้วว่าต่อยเลยไหม
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
ความยาว
เอาเลยเลย
ต่อยเป้าถ้าขนาดเนี้ยเฮ้ย
ต่อยป้าจะได้จบ
จบไปเลยดูไม่ค่อยโอเคอ่ะดูเหมือนไม่ชอบกัน
เอางี้ แพ้ชนะจบโลเลยจบ
ไล่เก็บรถได้ไงไล่เก็บรถได้ไง
โจท้าจบโลดิไอโจ
ผมขับมาแล้วกด E ตรงนั้นครับ
เห็นไหมผมแต่งตัวผมแต่งตัวเหมือนเจ้าหน้าที่ขนาดเนี้ยทำไมไม่มาคุยกับผมผมยืนรออยู่ตรงนู้นอ่ะ1,000ครับค่ามาจอดรถ1,000
แล้วขอบัตรขอดูบัตรจอดรถก่อนดิ
เอ้าเงินไม่จ่ายจะดูได้ไงครับ ถ้าถามอีกต่อยนะเริ่มไม่โอเคละ
เฮ้ยโทษครับพี่
1,000บัตรจอดรถ
พี่อย่าใช้กำลังดิพี่
มีไหม1,000อ่ะมีไหม
มีครับ
อ่ะเอามา แล้วเดี๋ยวให้บัตรจอดรถ
ครึ่งทางได้เปล่า
อ่ะได้500ก็ได้เห็นว่าคนเงินเองเอารถช่วยรถ
อีกนิดได้ไหม
ไม่ได้ถ้าอีกนิดจะมีเรื่อง
พี่ก็อย่าใจลงใจร้อนเลย
เร็วเร็วเร็วขอร้องละ เอ้ยเก็บรถปะฮัลโหล
เฮ้ย ไปละไปละ
ฮัลโหลครับ
โจนั่นไปแล้ว
ว่าไงครับว่าไงว่าไง
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปดูครับทีละคนไปไหนไม่ได้เอามา
เอาพี่ไปเคลียร์คนนั้น
เอานี้มี ผู้บังคับบัญชาการเขามีสองทางเลือกครับหนึ่ง อาหารสองเงิน1,000เลือกได้
อาหารกับเงิน1,000อ่ะแล้วถ้าผมไม่ให้อ่ะ
มีเรื่อง
เฮ้ยอ้าวมันไม่มีในตัวเลือกเมื่อกี้นี้นี่
ไม่มีครับมีเรื่อง
งั้นคุณก็ต้องใส่ไปเป็นข้อที่3สิว่ามีเรื่อง
ไม่มีผมจะใส่คุณอะถ้าคุณยังไม่จ่ายอะ
ผม คุณจะไหวเหรอ
เฮ้ย
พี่
อย่าให้มีครั้งหน้านะนี่ถือว่าเตือน อย่าให้มีอีกนะ
โอเคครับ
ไอ้นั่นไวเลยไอ้ตัวเมื่อกี้ไปไวเลย
ตรงเคที่นั่งอะไรนะธนาคารไม่ได้ มั่วที่มั่วตัว
ผมไล่ยังไม่ไปอีกเหรอครับเนี่ย พวกคุณเนี่ย อ๋ออะไรนะครับ ยืนได้มันยืนไม่ได้ครับมันนั่งไม่ได้ด้วยครับ ถ้าถึงผมจะบอกยืนได้แต่คุณนั่งมันถูกไหม ลุกครับลุกลุกครับลุกครับลุกลุกเลย ไปอยู่ในธนาคารเลยมันออกมาไม่ได้ครับช่วงเวลานี้เคอร์ฟิวครับ
กลายเป็นเคอร์ฟิวซะได้
ครับเคอร์ฟิวเข้าไปครับเข้าไป เฮ้ยถ้าเก็บรถมีค่าเก็บรถนะถ้าใครเก็บรถ ถ้าใครเปิดตู้มีค่าเปิดตู้นะ
เฮียโจมาเต็มระบบ
เปิดไปแล้วหรือเปล่า
ยังครับ
จะเปิดตู้ปะหรือจะเปิดอย่างอื่น
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า
ไม่จะเปิด
ไอ้เหี้ยโจ
ธนาคารไหมหรืออะไรครับเนี่ย
เปล่าครับ
ถามดูครับ น้องทัพต้องตื่นพิมพ์มาเหรอครับเนี่ย
โจจอดรถบนฟุตบาทโจ
โจต้องมาโจ
เฮ้ยโอ้เอาทุกเม็ดเลยเหรอพี่ชาย
เอาผมเอาหมดอ่ะ
เอาง่ายอ่ะเอ็งทำผิดทั้งหมดอ่ะรวมๆแล้ว3,000
เอาง่ายจะเอาปะล่ะผม
พี่ก๊อตโดนแกล้งครับ
จะเอาปะล่ะ
เรียกใครครับ
มาเรียกมา
เรียกใคร
เรียกพี่ชาย
ถามว่าเรียกใครมา
คือใช้เส้นเหรอ
เปล่าครับอันนี้
ฮะ คือเส้นใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีเส้น
คือเส้นใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่บนหัวเส้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ครับอันนี้ผมครับผม
โจบินเหมา 3,000
ทรงผมเหมือนไม่ใช่ที่คนเขาทำกันอะเปลี่ยนเถอะ
ดูไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
เอา
หยอกครับหยอกอันนี้
ไม่แล้วคุณจอดรถบนฟุตบาทรู้ไหมมันผิดเนี่ย
เดี๋ยวผมออก
โทษทีครับโทษทีโทษทีครับโทษที
ไม่มันเอ้ยผมให้ไปหรือยัง
ไม่ผมเอาลงให้นี่ไง
มันไม่ทันแล้วครับ ตำรวจเห็นก็ต้องทำตามหน้าที่ครับ1,000ครับ1,000ทั้งคู่เลย1,000 1,000ครับ1,000
ก็คือ 2,000 ถูกไหม
1,000อ่ะใช่2,000
ไม้กวาด
อย่า410ครับโอเค ไอคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งน่ะที่รถยนต์น่ะ410
ไม่มีตังค์นะครับ
อ่ะไปออนวันให้คนจ่ายให้ ไม่ก็ไม่ต้องไปเอาคุยกันสองคน
นาย
ว่าไง
นายเราคนดีนาย
โอ้ยบัตรซบจริง
เฮ้ยไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายละไม่จ่ายละ
ไม่จ่ายครับ410ไม่ได้ไปนะ
ๆเอาเฮ้ยรถกู
ครับ
ผมก็ทำให้พี่โอ้โห
มันเป็นกฎมันคือกฎครับ
จะร้องไห้วะ
กฎทำกฎมีให้ทำตามครับไม่ได้มีให้แหก
งั้นผมไม่ส่งเงินแดงพี่แล้วนะงั้นน่ะ งั้นผมไม่ส่งเงินแดงพี่แล้วนะ
เอ้ยเออแก๊งเราส่งเงินแดงให้เราเนาะ
เออส่งถือว่าทำประโยชน์เอาไปได้
โอเคครับโอเคครับ
อยากทำอะไรทำเลยอยากทำอะไรทำเลยทั้งนั้นนะ
ไอ้โจไอ้โจ
เฮ้ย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 
โจโจ
เฮ้ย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  เก็บรถมา
ไอ้เหี้ยโจ
รถผมยืนคุ้มอยู่เห็นหรือเปล่าผมยืนกันอยู่อ่ะ
อ๋อ
คือถ้าจะเก็บได้เดี๋ยวต้องมารับบัตรก่อนครับรับบัตรก่อน
รับบัตรตรงไหนครับพี่
ไม่ทันแล้วมันเก็บไปแล้ว
ไอ้หนุ่ม
มันมีค่าปรับครับ
ไอ้หนุ่มมึงถอดหมวกดิ
ถอดยังไงครับพี่
อ๋อแล้วมึงใส่ยังไงล่ะ
ใส่ในร้านครับถอดไม่เป็น
ไม่เอาเป็นว่า1,000อ่ะเอาง่ายเลย ค่าปรับ
มีอยู่403ทั้งตัวพี่
400อ่ะถือว่าเป็นโครงการร่วมด้วยช่วยประชาชน กระเป๋า410 400เอาเงินเอา
กด M
ดี
กด M ถอดหมวกดิ
อันไหนคือหมวกอะพี่
โจกูว่าไอ้คนปั่นจักรยานมันเอามึงมันกวนตีมึงบอกให้เนี่ย
ได้ถ้ามันกลับมา เฮ้ยอันนี้ไอ้หนุ่มยืนทำอะไรเนี่ย
ผมหาที่ถอดหมวกอยู่
ตัวเอ็มตัวเอ็มหนุ่มตัวเอ็ม
เอ็ม
อันข้างกระเป๋าไงข้างกระเป๋าไง
อันเกือบสุดท้ายอ่ะ
ผมกด
อ๋อมันอยู่ในสร้อยหรือเปล่านั้นน่ะ
สร้อยว่ามึงใส่สร้อยว่า
อันไหนคือสร้อยวะเนี่ยอย่าถอดเถอะเชื่อกูดูลำบากว่ะ เอ้า
ไอ้ติ๊บ ไอ้โจมานั่งเก้าอี้แลนเขียว
ไอ้โจดิโจ
เฮ้ยเฮ้ยเขตปลอดบุหรี่ไอ้สัสเฮ้ย เฮ้ยเขตปลอดบุหรี่เฮ้ย กูเป็นภูมิแพ้
รถของพี่ชาย
อย่าให้กูเห็นอีกนะ เหงาเว้ย ไอ้หนุ่มเหงาปะ
ไม่ครับ
เอ็งมีความสามารถพิเศษอะไรปะ
โจมีคนใช้นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เออปล่อยมันบ้างเว้ยพี่เอาให้มันทำเลยผมเหนื่อยแล้วให้มันทำเลย เองชื่ออะไรเนี่ย
ผู้หญิงนะเว้ย
เองชื่ออะไรเนี่ย
ครับชื่อกับข้าว
แล้ว ไม่ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยเอ้ยแล้วมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย
รอ
เข้ามานานยังเนี่ย
อ๋อเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน
มีแก๊งปะ
ไม่มีครับ
มีเงินปะ
ไม่มีเหมือนกันครับ
มีอาวุธปะ
ไม่มีเลย
มีครอบครัวปะ
ไม่มี
มีเหี้ยอะไรปะเนี่ย
ไม่มีเหมือนกัน
คือมาตัวคนเดียวเลยเหรอ
ได้แล้วครับ
เฟี้ยววะเองมีเงินในบัญชีเท่าไหร่วะพี่อยากรู้
มีไม่ถึงพันเลยพี่หมดไปแล้วหมดกับค่าหมอ
อ๋อ เฮ้ย
ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อแพทริกครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแพทริก
มายืนทำอะไรเนี่ย
ไม้กวาด
อะไรนะ
ครับ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เปล่าครับ
ไม้กวาดไม้กวาดเหรอ ไม้กวาดเหรอไอ้เด็กเหี้ยมึงจะไปไหน
เด็กเล่นกันเนาะ
เหี้ยโจก็ดูสนุกนะ
สั่งอะไรทำหมด
พูด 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 หนูสั่งทำโทษมาละให้มันวิ่งไป ร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วให้มันวิ่งกลับมา เจอทุกคนเลยนะที่เนี่ย ยกเว้น แก๊งเดียวที่ไม่เจอ
เจอแล้วแต่ไปแล้วไง
อ๋อเจอแล้ว
เจอแว็บนึงแว็บนึง
เอ๊ะมันมีแบบ cooldown อะไรไหมถ้าไม่มีเราเป็นรอไหมหลังดี